สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
ท่านผู้ฟังเคยสังเกตหรือไม่ว่า ต้นไม้หรือพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรก็ตาม ที่มันเติบโตอยู่บนผืนดินเนี่ย มันจะโตเร็วให้ผลดี มีความแข็งแรงมีความมั่นคงเติบโตมีใบดกมีกิ่งมากมีผลสวยงามต่างๆมันเป็นที่ดินที่น้ำมีส่วนอย่างมาก ดินถ้าดินดีน้ำดี อากาศด้วยอากาศก็มีส่วนอย่างมาก นะอากาศดีพวกนี้ จะส่งผลที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยเติบโตได้อย่างดี และถ้าเผื่อว่าเราปลูกต้นเช่นต้นมะม่วง หรือว่าต้นชมพู่ หรือว่าต้นลำไยนะผลที่มันจะออกมาเนี่ย มันก็จะออกลูกดกลูกเยอะ นะมี ความที่หวานมีรสชาติดี นะนี่ก็จะส่วนหนึ่ง ทีนี้ไอ้ดินดีๆเนี่ยแหละท่านฟัง ที่ถ้าบอกว่ามันมีต้นอื่นๆ เช่นเป็นต้นสะเดาอย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งลูกมันจะขม นะหรือว่าบวบขมพันน้ำเต้าขมพวกนี้ มันจะทำให้ต้นนั้นยิ่งก็โตดีเหมือนกัน นะไม่ว่าต้นไม้แบบไหนก็ตาม มาเจอดินดีน้ำดีอากาศที่ดีเหมาะสมกับพันต้นของมัน มันก็จะโตเร็วเหมือนกัน ไม่ว่าต้นนั้นจะเป็นพืชพันธุ์ที่ให้ผลเป็นรสหวานชุ่มฉ่ำก็ตาม หรือว่าพืชพันธุ์นั้นจะให้ผลมีความขมความเผ็ดร้อนก็ตาม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้ารู้สึกว่า แหมมันน่าอัศจรรย์ใจมากๆตั้งแต่สมัยเด็ก แต่สมัยเด็กๆก็เรียนวิทยาศาสตร์นี่แหละ เราก็ทดลองต่างๆดู นะมีการปลูกพืชปลูกอะไรอย่างที่ตามหลักสูตรเขาให้เคยเรียนกัน มาปลูกต้นไม้นะตอนนั้นทำการทดลองคือปลูกต้นถั่วงอกนี่แหละ ทำการทดลองปลูกต้นถั่วงอกเอาดินที่ดีกับดินที่ไม่ดีมานะมาทำการทดลองปลูกเพราะว่าถั่วงอกมันโตเร็วใช่ไหมอาทิตย์2อาทิตย์ก็จะรู้ผลการทดลองละ ว่าอ๋อดินไม่ดีนะต้นไม้โตช้าดินดีต้นไม้โตเร็ว นะเป็นลักษณะคือเราควบคุมที่ตัวต้นไม้ให้เหมือนกันแล้วก็เปลี่ยนลักษณะของดิน นะใส่ปุ๋ยไม่ใส่ปุ๋ยก็จะทำให้ทราบว่า ต้นไม้เติบโตดีไม่ดีอย่างไร มีอันผลการทดลองอันหนึ่งที่น่าสนใจในอันนี้ข้าพเจ้าจำได้สมัยตอนเด็กๆเรียนมัธยม นะทำการทดลองชนิดนี้ ก็เอาน้ำหนักเนี่ยมาชั่ง นะเพราะว่าต้นถั่วงอกมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรใช่ไหมเอาน้ำหนักมาชั่งนะเอาดินมาชั่งเอาน้ำที่เราลดไปนะว่ากี่กรัมกี่ลิตรกี่ซีซีเราลดไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ชั่งไว้ชั่งไว้เก็บข้อมูลเอาไว้ นะพบว่า ต้นไม้ที่โตขึ้นมาเนี่ย ดินที่ปลูกต้นไม้เหล่านั้นเนี่ย ไม่ได้ลดลงเลย นะปริมาตรของดินมวลของดินเท่าเดิม แต่ไอ้ที่มันโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ได้เนี่ย นะเพราะว่าน้ำที่เราใส่ลงไป น้ำที่เรารดลงไปในดินนี่แหละ ต้นไม้มันก็ดูดอาจจะดูดสารแร่อะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะปรุงแต่งออกมากลายเป็นต้นไม้ออกมา และในขณะที่ดินนั้นมวลสารนี่แทบจะไม่ได้ลดลงไปเลย นะบางจุดวัดไม่ได้ด้วยซ้ำนะบางจุดวัดได้แค่ 0.01% อย่างนี้ นะคือแทบจะไม่ลดลงไปเลย นะแสดงว่าไอ้เจ้ามวลสารของต้นไม้ที่มันโตขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นน้ำอะไรต่างๆที่มันรดเข้าไป นะดินนี่เพื่อที่จะให้เกลือแร่อะไรต่างๆเฉยๆนะการทดลองอันนี้ก็ทำให้ข้าพเจ้า รู้สึกว่าประหลาดใจเหมือนกันนะว่าต้นไม้ที่มันโตมามันโตจากน้ำนะดินเป็นเครื่องช่วยเฉยๆที่ว่าป่าดอนไหโศกนี่ก็มีอีกตัวอย่างหนึ่ง นะหลังจากมาศึกษาคำสอนของพระเจ้าแล้วก็สังเกตสิ่งต่างๆนะมันมีต้นมะตูม นะต้นมะตูมอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งต้นมะตูมนี้นะหลวงพ่อท่านปลูกไว้ตั้งแต่ปี 2525นะโดยนำพันธุ์มาจากประเทศอินเดีย ลูกมะตูมนี้ก็มีขนาดใหญ่กว่ามะตูมไทยที่เราอาจจะเคยเห็นกันอยู่เอามาต้มน้ำกินอย่างนั้นจะใหญ่กว่า นะมะตูมพันธุ์อินเดียนี้ก็จะใหญ่ขนาดประมาณ2กำมือ นะ2กำมือแต่สมมุติเรากำมือซ้ายขึ้นมาเนี่ย กำมือนี้ก็ขนาดประมาณหัวใจของเราใช่ไหมเอากำมือขวาร่วมเข้าไปด้วยนะก็จะเป็นขนาดของต้นมะตูมนี้ แต่ข้าพเจ้ามาอยู่ที่นี่ก็ได้กินผลมันมาตลอด นะตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่ นะมันผลมันตกลงมาก็ให้สามเณรเคนให้หรือให้คนวัดนะประเคนให้ นะก็มีคุณสมบัติเป็นยานะพระสงฆ์ที่มีอาการไม่สบายก็สามารถรับประทานได้ ต้นมะตูมนี้ก็มีรสหวาน ที่น่าสนใจท่านผู้ฟัง คือว่า ข้างๆต้นมะตูมนี้ นะเดินไปประมาณสัก19เท่านั้นเอง นะข้างๆกัน ก็มีต้นสะเดาอยู่ต้นหนึ่ง ต้นสะเดานี้ไม่ได้ปลูกท่านผู้ฟัง นะมันโตของมันเองไม่รู้ตั้งแต่ปีไหน แต่มันห่างกันแค่ประมาณสัก19นี่แหละ ก็คือดินเดียวกันนั่นแหละนะบริเวณเนื้อที่เดียวกันฝนตกก็ตกด้วยกัน ดูดเกลือแร่สารอะไรต่างๆก็จากดินนั้นเดียวกันนี้ แต่ปรากฏว่าต้นสะเดานี้ นะรสชาติของมันนะผลของมันออกมาเนี่ย ท่านฟังเคยเห็นต้นผลของต้นสะเดาเนี่ย มันก็จะเล็กๆนะประมาณองุ่นเม็ดเล็กๆหรือว่าปลายก้อยของเราแค่นั้นเอง ผลของมันก็มีรสชาติขม ใบมันก็ขม นะกิ่งมันนี่ด้วยความขมนี่บางทีก็เอามาทำเป็นสีฟันนะไม้มาขูดขูดขูดฟัน นะเพื่อที่จะให้รสขมมันมาเหมือนกับลักษณะการแปลงฟัน ประเด็นก็คือว่า ทำไมทั้งที่ ดินเดียวกันน้ำเดียวกัน นะต้นมะตูม ได้ผลออกมาเป็นผลที่หวานมีรสชาติดี ในขณะที่ดินเดียวกันน้ำเดียวกันต้นสะเดานะผลออกมาขม ขมขนาดว่านกก็ยังไม่กิน นะคือก็ไม่เคยเห็นนกมากินสักที เวลามันช่วงฤดูที่มันออกผล นะอย่างเช่นช่วงนี้เป็นต้น นะหลังจากที่ฤดูหนาวหมดไปแล้วเนี่ย นะก็จะมีผลออกละทีนี้ นะผลของต้นมะตูมที่ออกมาตั้งแต่ช่วงปลายปีเนี่ย มันก็จะเริ่มตกมาเราก็จะได้ กินผลที่หวาน มีรสชาติดี ผลของต้นสะเดาก็ออกเหมือนกันนะผู้ฟัง นะออกมาแต่ไม่มีตัวอะไรไปกินผลของมัน นะเพราะว่ามันขมนกก็ไม่กิน ผลมันก็หล่นเรี่ยราดอยู่บริเวณที่โคนต้นมันนี่แหละ นะแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วยความที่ผลมันเน่า นะไม่มีตัวอะไรไปกินผลมันเน่าแมลงก็ไม่กิน นกก็ไม่กิน นะก็มันก็เน่าไปเหม็นอีกต่างหาก นะทำไมดินเดียวกันน้ำเดียวกัน แต่ต้นไม้ประเภทหนึ่ง นะออกผลมารสหวานรสชาติดี แต่ต้นไม้อีกประเภทหนึ่ง มีรสขม นะรสไม่อร่อยรสเผ็ดร้อนด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่เราเห็นได้อยู่ในปัจจุบันนะผู้ฟัง พระเจ้าเคยยกตัวอย่างเปรียบเทียบอันนี้เอาไว้เดี๋ยวเพื่อที่จะบอกว่า ไอ้อย่างมะตูมอย่างเงี้ย เป็นพันธุ์พืชที่ดี นะส่วนต้นสะเดานะเป็นพันธุ์พืชที่ชั่ว มันจึงให้รสขม พันธุ์พืชที่ดีมีต้นมะตูมมีอ้อยมีองุ่นเป็นต้น นะจะมีรสชาติหวาน ในขณะที่มีสะเดาบวบขมน้ำเต้าขมพวกนี้จะมีรสชาติขม นะมาปลูกข้างๆกันนะก็จะเป็นอย่างนี้ นะปลูกดินต่อให้ดินดีมันยิ่งจะออกผลมาไอ้ความที่ต้นมันจะโตเป็นของขมมันก็ยิ่งโตเร็วนะมีผลดก เอามะตูมก็เหมือนกัน นะองุ่นก็เหมือนกันถ้าดินดีมันก็โตเร็วมีผลดก นะถ้ามีดินมีน้ำดี อันนี้เปรียบเทียบกับอะไรท่านผู้ฟัง นะเปรียบเทียบกับจิตใจของมนุษย์นี่แหละ เราเจอผัสสะเหมือนเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นนายขาวกับนายดำ นายขาวก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับนายดำ นะสองคนเป็นเพื่อนกัน ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ได้ฟังเสียงเหมือนเหมือนกัน ได้เห็นรูปเดียวกัน นะแต่ปรากฏว่า นายดำนั้นนะทำสิ่งที่ไม่ดีนะตอบสนองสิ่งที่ไม่ดี ด่าว่ามีคำพูดที่ไม่เหมาะสมออกมา ส่วนนายขาว นะกลับพูดดี นะมีกำลังใจในการแก้ไข นะอยู่ในสถานการณ์ทำความดีขึ้นมาได้ นะเราเห็นได้ในปัจจุบันเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ สถานการณ์การเมืองเป็นอย่างนี้สังคมเป็นอย่างนี้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้อากาศเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดทุกคนได้รับผลคล้ายๆกัน แล้วก็เหมือนกับผัสสะที่มากระทบนะคล้ายๆกัน เหมือนกับต้นไม้ที่ดินมีสภาพคล้ายๆกันเหมือนกัน นะปลูกอยู่ที่ดินผืนเดียวกัน ทำไมต้นหนึ่งนะออกผลมาเป็นหวานเป็นของดีอีกต้นหนึ่งออกเป็นของขม นะเพราะว่าต้นมันน่ะมันอยู่ที่ต้นมัน ต้นมันเป็นยังไงพันธุ์มันมาเป็นอย่างไร เช่นเดียวกันนะผู้ฟัง จิตของเราเป็นอย่างไร ถ้าจิตของเราเนี่ยพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดี ผลที่จะได้รับออกมาก็จะเป็นความไม่ดีเป็นความชั่วเป็นความบาป ในขณะที่ถ้า เราเจอปัจจัยแบบนี้แบบนี้ เรายังมั่นคงในความคิดดีพูดดีทำดีอยู่ได้ นะผลที่จะออกมาก็จะเป็น ความสุขความหวานความชุ่มฉ่ำเหมือนกับผลของต้นไม้ ถ้าผู้ฟังลองคิดดู ในใจของเราเนี่ยมันมีทั้งพันธุ์ดีและพันธุ์ชั่วอยู่ในใจของเรา นะเจอภาษาแบบนี้ บางคนก็สามารถทรงอยู่ในมรรคนะตั้งจิตให้อย่างดีปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ได้ อันนั้นก็คือว่าเขามีพันธุ์ดีอยู่ในใจของเขา บางคนทำไม่ได้คิดชั่วมีความโกรธมีความมิจฉาสังกัปปะเกิดขึ้น นะด่าว่า มีมิจฉาวาจาเกิดขึ้น อันนั้นก็แสดงว่ามีพันธุ์ชั่วอยู่ในใจของเขา พืชพันธุ์ที่อยู่ในใจของเราเนี่ย มันมีอยู่ นะทั้งดีก็มีทั้งไม่ดีก็มีคือคนที่เราว่าไม่ดีส่วนใหญ่จะไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าเขาคิดแต่ชั่วอย่างเดียวแต่บางทีเขาคิดดีก็มีบางทีเขาทำดีก็มีบางทีเขาพูดดีก็มีแต่เป็นส่วนน้อย แต่ส่วนใหญ่เขาอาจจะพูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีอันนั้นก็คือมีพันธุ์ที่ชั่วเนี่ยพันธุ์ที่ไม่ดีอยู่ในใจเขามาก นะเปรียบเหมือนกับต้นไม้ที่เวลามันโตแล้วมันปกคลุมอีกต้นหนึ่งแต่ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยถ้ามันโตมาด้วยกันเนี่ย ไหนจะแย่งแสงแดดแย่งอาหารกัน นะมันก็ต้องอยู่ที่ว่าคุณรดน้ำต้นไหนล่ะ ถ้าเผื่อว่าคนที่เขาไม่ดี คนเขาไม่ดีแสดงว่าเขาเนี่ยไปรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยไอ้พืชพันธุ์ที่มันชั่วมากกว่า นะทำให้ผลของต้นนั้นนะมันก็จะออกดกมากกว่านะต้นโตเร็วกว่าแย่งแสงแดดมากกว่านะมันก็จะปกคลุมไอ้ต้นไม้ที่ดีพันธุ์ที่ดีตรงนั้น ในทางตรงกันข้าม นะถ้าบอกว่าเราไปรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่เป็นพืชพันธุ์ดีนะมีต้นมะตูมเป็นต้นเนี่ย ต้นมะตูมก็จะโตเร็วนะให้ผลดีมาปกคลุมไอ้เจ้าพืชพันธุ์ที่ไม่ดีมีต้นสะเดาเป็นต้นเนี่ยพืชพันธุ์ดีนั้นนะก็จะมีความดีความงามความมากกว่า นะเป็นลักษณะของคนดีนะที่มีพืชพันธุ์ดีอยู่ในใจของเขา อะไรที่เปรียบเสมือน การรดน้ำการพรวนดินการใส่ปุ๋ยตรงนี้ นั่นคือผัสสะนั่นเองนะผู้ฟัง มีผัสสะมากระทบเมื่อไหร่ นั่นคือน้ำคือปุ๋ยที่มันจะมารดต้นไม้ของเรา ถามว่าในใจของเราเนี่ยที่มันมีทั้งสิ่งที่เป็นเหมือนกับความดีอยู่ด้วย ในใจของเรามีทั้งสิ่งที่เป็นเหมือนกับความชั่วเป็นพันธุ์ที่ไม่ดีก็มี แล้วถามว่าคุณจะเอาน้ำที่มันเข้ามาเนี่ยรดต้นไหน แต่คุณจะเอาน้ำที่เข้ามานี้รดต้นที่ดีหรือรดต้นที่ไม่ดี คุณจะรดต้นที่มีพันธุ์ชั่วหรือรดต้นที่เป็นพันธุ์ดี อันนี้เราต้องเลือก ซึ่งถ้าเราเลือกรดต้นที่เป็นพันธุ์ชั่ว นะพันธุ์ชั่วนี้มันก็จะค่อยโตมากขึ้นโตมากขึ้น นะมันก็จะมาปกคลุมต้นที่ดี พระเจ้าบอกอย่างนี้บอกว่าบุคคลที่ตรีตรึกในเรื่องใดๆมาก นะจิตจะน้อมไปด้วยอาการอย่างนั้นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราตรีตรึกในเรื่องเพราะฉะนั้นถ้าเราตรีตรึกเป็นอย่างมากในเรื่องของความพยาบาท นะคิดอยู่นั่นน่ะพิจารณาอยู่นั่นน่ะเรื่องความไม่ดีของคนอื่นความชั่วของคนอื่น นะคิดพิจารณาแล้วอ้าวความไม่พยาบาทก็ถือว่าเป็นอันละแล้ว นะก็เหมือนกับคุณรดน้ำในพืชพันธุ์ที่เป็นพันธุ์ชั่ว แต่ถ้าเราน้อมจิตไปนะคิดในเรื่องแนวทางออกจากกามพิจารณาในเรื่องการไม่เบียดเบียนมากๆนะทำเป็นอย่างมากทำเป็นอย่างดีนะก็ชื่อว่าละไอ้ความคิดในทางพยาบาทละความคิดในทางเบียดเบียนคนอื่นซะ เช่นเดียวกันก็คือเหมือนกับเราเอาน้ำเนี่ยไปรดพันไม้ที่ดี สิ่งที่เราควรจะต้องทำนะถ้าเป็นเกษตรกร คนที่เขารู้จากการที่จะปลูกพืช นะเขาเห็นวัชพืชอะไรต้นพันธุ์ที่ไม่ดีเขาก็จะตัดออกถอนออกด้วยซ้ำ นะถ้ามันโตมาก็ถอนออก นะถ้ามันโตมาอีกก็ถอนออกอีก เช่นเดียวกันในใจของเรา นะมีสิ่งที่ไม่ดีมันก็มีท่านผู้ฟัง อันนี้ก็จะยอมรับ สิ่งที่ดีมันก็มี อันนี้เราก็ต้องยอมรับเวลาที่เราคิดดีมันก็มี ไม่ใช่ว่าในเวลาเรานั่งสมาธิ30นาทีเนี่ยหรือ1ชั่วโมงก็ตามไม่ใช่ว่ามันจะฟุ้งซ่านอย่างเดียวช่วงที่มันสงบสงบมันก็มี นาทีหนึ่งครึ่งนาทีมันมีบ้างตรงนั้นตรงนี้ ถามว่าเราจะรดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ยพันธุ์พืชที่ดีที่อยู่ในใจของเราได้อย่างไร เราจะตัดต้นไอ้ที่มันเป็นพันธุ์ชั่วในใจของเราออกได้อย่างไร อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าอันไหนเป็นพันธุ์ดีอันไหนเป็นพันธุ์ชั่ว พันธุ์ดีคืออะไร พันธุ์ดีในที่นี้พระเจ้าได้เปรียบเทียบกับเรื่องของสัมมัตตสิบ นั่นก็คืออริยมรรคมีองค์8บวกกับสัมมาญาณะแล้วก็สัมมาวิมุตติ นะเรื่องดีๆทั้งหลายแหล่นั่นแหละพูดง่ายๆนะไล่มาตั้งแต่สัมมาทิฏฐิทางความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิพูดง่ายๆก็คือเรื่องของศีลสมาธิและปัญญา นะปัญญาเนี่ยก็ยังรวมถึงญาณะแล้วก็วิมุตติด้วย นะสัมมัตตะ10อย่างนะย่อรวมได้เหลือ3อย่างคือศีลสมาธิปัญญาด้วย ส่วนพันชั่วเป็นยังไง นะพันชั่วก็คือเรื่องที่มันจะไปในทางผิดศีล นะก็คือมิจฉตะ10อย่างนั่นแหละ นะก็คือมิจฉามรรค8อย่างบวกกับมิจฉาญาณะแล้วก็มิจฉาวิมุตติ แล้วรวมเป็น10อย่างนี้เป็นมิจฉตะ คือเรื่องที่ไม่ดี นะพูดง่ายๆก็คือเรื่องที่มันจะผิดศีลเรื่องที่มันจะเป็นไปในทางที่จะไม่มีสมาธิหรือสมาธิในทางชั่วหรือปัญญาในทางชั่ว อันนี้คือเรื่องของความเปรียบเทียบนะว่าในใจของเรามันมีทั้งสองอย่าง นะถ้าเผื่อว่าพันธุ์ไหนนะได้รับการรดน้ำพรวนดินมาก สิ่งนั้นก็จะโต จะเติบโต มันอยู่ในใจของเรา มีวิญญาณมีจิตของเราเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนพืช เพราะฉะนั้นพืชพันธุ์ไหนนะที่อยู่ในจิตของเรา เราจะโตพืชพันธุ์ไหนเราต้องเลือกเอา เพราะฉะนั้นเวลาที่มีภาษาใดๆมากระทบก็ตาม นะให้เราตั้งมั่นไว้ในการที่จะปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ให้ได้ คือถ้าเราปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8แล้วในเรื่องของความรู้แจ้งเรื่องของการหลุดพ้นมันก็จะค่อยตามมาเป็นผลที่เราคาดหวังได้ เรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยในต้นไม้ประเภทใดประเภทหนึ่งที่เป็นพันธุ์ดีก็ตามเป็นพันธุ์ชั่วก็ตาม นะมันก็จะโตขึ้นมาเร็ว ในกรณีนี้เราจะต้องเลือกรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยในต้นที่ดี เราจะต้องตัดต้นที่ไม่ดีออก ในวิธีการที่เราจะละ นะจะตัดไอ้สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากใจของเรานะความเพียรนี่ช่วยได้ ความเพียรในที่นี้ก็คือความกล้าในการที่จะตัดสิ่งที่ไม่ดีออก ความกล้าที่ในการที่จะปลูกฝังเพาะ บ่ม สิ่งที่ดีให้มันดีขึ้นมา เวลาที่เราจะตัดต้นไม้ทำฝังแต่บางทีก็ต้องใช้กำลังใช้ความเพียรในการที่จะล้มต้นที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจอสิ่งไม่ดีบางทีเราต้องใช้ความพยายาม แต่สิ่งไม่ดีในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงภาษาที่ไม่น่าพอใจ สิ่งไม่ดีในที่นี้หมายถึงการตอบสนองของจิตที่มันไม่ดี แต่ถ้าเราจะพูดไม่ดี นะด่าว่าคิดไม่ดี มีความคิดในทางการพยาบาทเบียดเบียน มีความขี้เกียจขี้คร้านมีสติลืมหลงมีกายไม่สงบระงับมีความคิดฟุ้งซ่านมีนิวรณ์ต่างๆเราต้องรีบละส่วนต่างๆเหล่านั้น เพราะว่าถ้าเราทรงไว้ในจิตของเรานานเข้านานเข้าเนี่ยเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะโตมันโตมัน แต่ถ้าเราทรงไอ้เจ้าสิ่งที่เป็นอกุศลธรรมไว้ในจิตของเรานานเข้านานเข้า นั่นเปรียบเทียบกับว่าการที่เราได้รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยไอ้พันธุ์ที่ไม่ดีมากขึ้นมากขึ้น เราต้องละมันออก เมื่อไรก็ตามที่เราละออกจากใจนั่นถือว่าเราตัดกิ่งของมันออกละ เราริดใบมันออกไอ้ละสิ่งที่ไม่ดีนั้นออกไป แล้วถ้าเกิดว่าเราทรงจิตเอาไว้นะในความที่มีจิตสงบพยายามจะตั้งสติขึ้นนะทำความเพียรในรูปแบบต่างๆพยายามรักษาศีลเจริญภาวนาให้เห็นแจ้งแจ่มจรัสขึ้นมาค่อยๆทำค่อยๆทำเนี่ยก็เปรียบเสมือนว่าเราพยายามที่จะประคบประหงมไอ้เจ้าพันธุ์พืชที่ดีขึ้นมานะประคบประหงมพันธุ์พืชที่ดีใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินพันธุ์พืชที่ดีตรงนี้นะมันอาจจะเป็นต้นเล็กๆเป็นต้นกล้านะเราก็ค่อยๆทำ ท่านผู้ฟังทุกคนนั่นแหละ นะจะมีพืชพันธุ์ที่ดีอยู่ในใจอยู่แล้วจะมีพืชพันธุ์ที่ชั่วอยู่ในใจด้วยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นจิตดวงไหนนะเลือกได้ในการที่จะทำความดีหรือเลือกได้ในการที่ทำความชั่วสัตว์นรกก็ตามสัตว์เดรัจฉานก็ตามนะเปรตอสุรกายอินพรหมเทวดาทุกคนนะจิตก็จะมีส่วนที่ดีและไม่ดีส่วนที่เป็นบุญและส่วนที่เป็นบาปนะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำอย่างไรเราจะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยในพันธุ์พืชแบบไหนก็อยู่ที่ว่าจิตของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมาก แต่ถ้าจิตของเราอยู่ในส่วนที่ไม่ดีมากแสดงว่าพันธุ์พืชที่ไม่ดีของคุณนี้กำลังเจริญงอกงามในจิตของคุณ นะทำยังไง นะเราต้องค่อยๆตัดมัน นะตัดต้นมันตัดกิ่งมันตัดใบมัน แต่ถ้าเรายังไม่มีกำลังตัดเลื่อยยังไม่แข็งแรงพอเราก็ตัดจุดที่เราตัดได้พยายามเข้า แต่แสดงว่าไอ้ต้นพันธุ์พืชที่ดีของเราเนี่ยมันยังเป็นต้นที่เล็กอยู่ยังน้อยอยู่เราก็พยายามที่จะใส่ปุ๋ยบำรุงมันนะอ่านหนังสือหรือว่าพิจารณาเรื่องที่เป็นบุญเป็นกุศลนะหาฟังสิ่งที่มันจะเป็นเรื่องดีๆนะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีๆการคบเพื่อนดีนี่จะทำให้อริยมรรคมีองค์8เจริญได้นะการรักษาศีลก็เจริญได้การมีสัมมาทิฏฐิก็จะทำให้อริยมรรคมีองค์8เจริญได้ซึ่งมันเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้พันธุ์ดีในใจของเราเนี่ยเติบโตขึ้นมา นอกจากนี้เรื่องของการฟังธรรมะ เรื่องของการคบ กับคนที่มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีจาคะ การสากัจฉาพวกนี้ช่วยได้แน่นอน นะช่วยจะทำให้ต้นเมล็ดพันธุ์ที่ดีในใจของเราเติบโตขึ้นมาได้ อย่างหนึ่งที่ท่านฟังต้องทำความเข้าใจอย่าไปสับสน นะว่าผัสสะที่น่าพอใจกับผัสสะที่ไม่น่าพอใจนั้นไม่ใช่เป็นพันธุ์พืชที่ดีหรือไม่ดี ผัสสะนั้นเปรียบเหมือนกับน้ำ นะที่จะมารด พืชตรงไหน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นผัสสะที่พอใจหรือไม่น่าพอใจก็ตามนั่นเป็นน้ำนะ น้ำที่จะมารดต้นไหน ถ้าผัสสะที่ไม่น่าพอใจเป็นน้ำมา เราจะมารดพันธุ์พืชที่ดีได้ไหม และคำตอบคือได้ เพราะว่าเวลาที่น้ำมันมาแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเราจะเจริญมรรค นะทำสัมมัตตะ10อย่างนี้ให้ตั้งอยู่ได้ไหม เราจะเป็นคนที่มีความอดทนพูดดีได้หรือไม่ นะคือถ้าเราทำได้ชื่อว่าคุณเอาผัสสะที่ไม่น่าพอใจเนี่ยมารดน้ำพันธุ์ดีทำจิตใจของเราให้เข้มแข็งขึ้นมา ทีนี้ผัสสะที่น่าพอใจล่ะ เอามารดพันธุ์ที่ไม่ดีได้ไหมได้เหมือนกันท่านผู้ฟังแต่บางทีเราเจอสิ่งที่ดีที่เราชอบเพลิดเพลินลุ่มหลงฟังเพลงกินอาหารอร่อยอร่อยกินมากจนท้องอิ่มขึ้นมาขี้เกียจอ้าวแล้วคุณเอาผัสสะที่ดีนั่นที่คุณเป็นผัสสะที่น่าพอใจมารดพันธุ์พืชที่ไม่ดีแล้ว อันนี้เราต้องระวัง ต้องทำความเข้าใจว่าอะไรคือพันธุ์ดีอะไรคือพันธุ์ไม่ดีทำความเข้าใจว่าอะไรคือน้ำอะไรคือต้นไม้ นะผัสสะท่านผู้ฟังไม่ใช่พันธุ์พืช บางทีเรามีพันธุ์พืชดีอยู่ในใจแต่เราเจอผัสสะที่ไม่น่าพอใจอันนี้เป็นไปได้ มีอยู่พระเจ้าก็เคยยกตัวอย่างเปรียบเทียบ เนี่ยเหมือนกับคนที่ไอ้กินยาดองน้ำมูดเน่านั่นแหละ นะมันเจอผัสสะที่ไม่น่าพอใจแต่ว่าแหมมันก็เป็นยานะเป็นสิ่งที่ดี ส่วนผัสสะที่ดีนะผัสสะที่น่าพอใจแหมคำว่าดีเนี่ยจริงๆแล้วมันใช้และสับสนนิดนึงเอาใช้คำให้มันรัดกุมนิดหนึ่งท่านฟังนะคือผัสสะที่น่าพอใจ นะเอามารดต้นพันธุ์ที่ดีได้ นะคือการกระทำของเรานะเราเจอสิ่งที่น่าพอใจคนก็พูดดีกับเราก็พูดหวานกับเรานะเราไม่ลุ่มหลงในสิ่งนั้น อันนี้คุณเอาผัสสะที่ดีนั้นมารดพันธุ์พืชที่ดีในใจของคุณ แล้วคุณเจอผัสสะที่ไม่ดี นะแล้วเอามาตัดไอ้พันธุ์ที่ไม่ดีนั้นออกได้ไหมได้ นะก็คือพอเราเห็นว่าคนก็ทำชั่ว เฮ้ยคนนี้ด่ากันไว้ออกทีวีด้วยโอ้คนนี้โกงเละเทะเลย เห็นแล้วเราทำตั้งใจไว้ทำเครื่องขูดเกลาไว้ว่าฉันจะไม่ทำ นั่นก็คือเอาผัสสะที่ไม่ดีเนี่ยเอามาตัดไอ้พันธุ์พืชที่ชั่วนั้นออกไปจากใจของเรา นะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้อย่างไร เรามีความฉลาดมีสติพอไหม ในการที่จะเลือกใช้สิ่งที่มันเหมาะสม อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่มันทำให้เราเพลิดเพลินพอใจ นะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลุ่มหลงมัวเมาเพลิดเพลินในสิ่งที่เป็นผัสสะที่น่าพอใจเมื่อไหร่ ถือว่าคุณเอาน้ำนั้นเอาผัสสะนั้นไปบำรุงต้นพันธุ์ที่ไม่ดีในใจของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเจอผัสสะที่น่าพอใจที่ดี นะอย่าลุ่มหลงเพลิดเพลินแต่ให้ตามเห็นโทษสิ่งนั้นอยู่เป็นประจำนะไม่ประมาทรู้อยู่อ้าวเสพอยู่ก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าอย่าให้มันลุ่มหลงเพลิดเพลินในสิ่งนั้นกินพอประมาณรู้จักรักษาความพร่องในท้องอยู่เสมอ นะเสร็จแล้วเราก็รู้อุบายในการที่จะออกจากไอ้ความลุ่มหลงมัวเมาตรงนั้น นะคือการมีสมาธิเป็นต้นการรู้จักเห็นโทษของมันเป็นต้นนะนี่ชื่อว่าเราเอาผัสสะที่น่าพอใจนั้นมารดพันธุ์พืชที่ดีในใจของเรา นะเราเจริญมรรคเราทำสัมมาตา10อย่างนี้ให้มากขึ้นมากขึ้นต้นไม้ที่เป็นพันธุ์ดีของเราก็จะค่อยโตขึ้นโตขึ้นนะมาปกคลุมครอบคลุมจิตใจของเรานะสิ่งใดที่จิตใจเราทำน้อมไปมันก็จะให้ผลเป็นความหวานความชุ่มฉ่ำได้ แล้วถ้าเราเจอผัสสะที่ไม่น่าพอใจล่ะ คนด่าคนว่าเศรษฐกิจไม่ดีข่าวร้ายๆนะเรื่องราวที่มันนึกดูแล้วฟังแล้วมันขยักขยงนะไม่น่าชื่นใจไม่น่าพอใจ เราตรงนั้นมาเฉาะนะตัดไอ้เจ้าพันธุ์พืชที่ไม่ดีนั้น นะให้ออกไป นะโดยการที่ทำการเคลื่อนขูดเกลาในใจของเราว่าเราจะไม่ไปทำอย่างนั้นเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีฉันจะไม่ทำนะเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีเราทำการศึกษาว่าเอ๊ะฉันจะทำตรงข้ามนะคนทำไม่ดีมากขึ้นฉันยิ่งจะต้องทำดีก็คือเหมือนกับเรารดต้นไม้ที่มันดีนั่นแหละ นะให้ต้นไม้ที่เป็นพันธุ์ดีนั้นเติบโตขึ้นในใจของเรายิ่งเจริญเติบโตได้เป็นผลหวานผลชุ่มฉ่ำได้เอาเครื่องที่ไม่ดีของคนอื่นนะมาสอนตัวเราเองได้ แล้วก็ต้องระวังเรื่องของวัชพืชท่านผู้ฟัง นะคือต้นไม้ที่เป็นพันธุ์ดีมีผลที่มันจะให้เป็นรสหวานรสชุ่มฉ่ำเนี่ยบางทีมันยังไม่ออกผล อย่างต้นมะตูมที่หลวงพ่อท่านเอามาปลูกเนี่ยกว่าจะออกผลก็เป็นอีกหลายๆปี นะ10 ปีนั่นแหละกว่ามันจะได้ผล ออกมา เพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลังบำรุงเลี้ยงต้นไม้ของเราอยู่เนี่ยเราก็ต้องดูแลวัชพืช ระวังวัชพืชที่มันจะเกิดขึ้นในพันธุ์ต้นที่ดีของเรา นอกจากเราบำรุงเลี้ยงโดยการใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำแล้ว นะอย่าลืมที่จะคอยระวังพวกวัชพืชด้วย แต่วัชพืชก็คือพันธุ์ที่ไม่ดีนั่นแหละที่มันจะขึ้นมาปกคลุม แต่ถ้าเราเผลอเพลินไปมัวแต่เราใส่ปุ๋ยใส่ปูอ้าวไปใส่พวกวัชพืชอีกนะวัชพืชก็ยิ่งโตเร็วนะยิ่งมาแย่งอาหารของพืชพันธุ์ที่ดี มีวัชพืชเมื่อไหร่เราต้องรีบตัดออก แซะออกลอกออก วัชพืชนี้แล้วก็เปรียบเสมือนพวกเครื่องก่อกวนต่างๆแต่บางทีในขณะที่เราทำสมาธิอาจจะมีนิวรณ์บ้างตรงนั้นตรงนี้ในเครื่องกลางกั้นความกังวลใจ เราพยายามที่จะละวางนะทำจิตให้สงบดูมันตามเห็นตามที่เป็นจริงนะพิจารณาแก้ไขปัญหาไป นะเพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราเนี่ยเจอภาษาทั้งที่พอใจทั้งที่ไม่น่าพอใจมีอยู่ตลอด นะในขณะที่เราเจอภาษาที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจเราจะรู้ได้อย่างไรว่าอันนี้มันดีหรือไม่ดีนะเราต้องมีสติ สติเนี่ยจะเป็นเรื่องที่จะเป็นตัวควบคุม นะให้เราเอาน้ำไปรดต้นที่ดี นะเอาวัชพืชออกนะเห็นมีวัชพืชเราก็ตัดทิ้ง นะเราจะต้องมีสติในการที่จะระลึกรู้เห็นตามที่เป็นจริงตรงนี้ แล้วในขณะที่เรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอยู่อย่างนี้ เราจะไปหวังว่าต้นไม้มันต้องออกผลวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ได้นะผู้ฟัง ไม่ได้ มันจะมีเวลาที่มันจะออกผลของมัน พระเจ้าเคยเปรียบเทียบกับชาวนา ชาวนาเขาก็ต้องมีกิจที่เขาจะต้องรีบทำ นั่นก็คือการที่พรวนดิน นะให้ดีปรับพื้นดินให้ดี แล้วก็หว่านพืช แล้วก็ไขน้ำเข้าบ้าง นะถ้าฝนมันตกมากไปก็ไขน้ำออกบ้าง นะกิจที่เขาต้องรีบทำมี3อย่าง แต่การที่เขาจะมาบังคับว่าเอ้ยข้าวต้องตั้งท้องวันนี้นะพรุ่งนี้ออกผลแล้วก็ต่อไปวันต่อไปจะเกี่ยวแล้ว เขาจะไม่มีฤทธิ์หรืออำนาจที่จะทำอย่างนั้นได้ เช่นเดียวกันนะผู้ฟัง เราพยายามที่จะพรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชต่างๆแต่เราไม่มีอำนาจในการที่จะบอกว่าต้นมะตูมต้องออกผลแล้วนะ ความดีออกผลสักทีสินะจะไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะอะไร เพราะมันก็จะต้องมีเวลาที่จิตของเรานั้นจะค่อยอิ่มตัวขึ้นจะค่อยสมบูรณ์ขึ้นมีความแกล้วกล้าในอินทรีย์ทั้งห้ามากขึ้นและมากขึ้นก็ค่อยเป็นไปค่อยเป็นไป นะแต่กิจที่เราจะต้องกระทำนั่นคือการทำความดีนี่แหละเรื่องของศีล สมาธิปัญญาพูดง่ายๆก็คือมรรค8บวกกับอาการให้เห็นจริงการให้มีการปล่อยวางที่ถูกต้อง นั่นคือสัมมาญาณะและสัมมาวิมุตติเป็นสัมมัตต10อย่าง นะเราปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8ไปนะอีก2อย่างมันก็ค่อยงอกค่อยเติมเต็มขึ้นมานั่นเอง ปฏิบัติไปปฏิบัติไปผลคือความหวานความชุ่มฉ่ำจะเกิดขึ้นได้ ผลในที่นี้คืออะไร ผลก็คือความหลุดพ้นนั่นเองคือในสัมมาญาณะอันหนึ่ง นะก็คือเรื่องของญาณคือความรู้ความเห็น นะความรู้ในการที่อาสวะจะสิ้น จนกระทั่งอาสวะสิ้นแล้ว นะเป็นสัมมาวิมุตติเกิดขึ้นในระดับอาเสขะ นะคือผลสุดยอดละคือการที่เราตัดกิเลสได้หมด ก็คือสำเร็จถึงในขั้นอรหัตผลนั่นเองนะเป็นผลที่สูงสุดนะในธรรมวินัยนี้นั่นเอง เหมือนกับต้นไม้ที่เรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอย่างดีแล้วในที่สุดผลมันก็ออกมานะออกมาให้เราได้ลิ้มรสความหวานความชุ่มฉ่ำของมัน นะเราพยายามมาตลอดหลายปีเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นี้ในที่สุดเราก็ได้กินผล นะเราพยายามในการที่จะปฏิบัติของเรามาหลายปี ในที่สุดมันจะต้องออกผลแต่เราจะไปสั่งมันไม่ได้หรอก มันอยู่ที่ว่ามันจะออกเมื่อไหร่ก็ออกของมันแต่ถ้าเราทำถูกวิธี นะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย นะรู้จักป้องกันวัชพืช นะเราจะทำให้ถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติได้ ในวันนี้ข้าพเจ้าพระไพบูลย์อภิปุณโญจากวัดป่าดอนไหโศกก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เจริญพร
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์